ปาฏิหาริย์ของอานาปานสตินะ จริงๆแล้ว การใช้ลมเนี่ยมันมีมาแต่ก่อน ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่เนาะ มันมีมาแต่ก่อนตั้งแต่สมัยก่อนที่พุทธเจ้าด้วยซ้ำ เขาเรียก ปานายามะคือใช้ลมเพื่อที่จะบังคับรักษาร่างกายเนี่ย รักษาร่างกายของเรา ปาฏิหาริย์ของอานาปานสติเนี่ย มีหลายอย่าง ผู้ที่จะมีฤทธิ์มีเดชได้ ก็ต้องอาศัยอานาปานสติ เพ่งกำหนดรู้ลมเข้ารู้ลมออก กำหนดเห็นซึ่งหน้า มันมีหลักของมันอยู่นะ นี่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรนะเดี๋ยวคนจะไปทำ <coughs> เอาสักนิดหน่อยก็ได้ ผู้ที่อยากจะมีฤทธิ์มีเดชนะ กำหนดลมเข้าลมออกเห็นอยู่ซึ่งหน้า เห็นอยู่ซึ่งหน้าเห็นอะไรก็แล้วแต่มันจะมีจุดหนึ่ง จะเป็นจุดที่เราจะต้องเพ่ง เป็นจุดเล็กๆมันต้องมีจุดตรงกลางที่เราจะต้องเพ่งมันต้องเห็น แล้วเพ่งจุดจุดนั้นรู้อยู่กับลมเข้าลมออกเพ่งอยู่จุดจุดนั้น เพ่งให้จุดจุดนั้นเป็นแสงสว่าง เพ่งให้จุดจุดนั้นเป็นแสงสว่างนะ บางท่านบางองค์บางคนเนี่ยจุดจุดนั้นอาจจะหมุนเงี้ย หมุนหมุนเงี้ย ของครูบาจะหมุนเลยหมุนหมุนหมุนเงี้ยเป็นเหมือนกงจักร ข้างในจะเห็นเป็นภาพ เป็นจุดหลายๆสีจุดนั้นนะ เป็นมาเท่าทุกวันนี้ ถ้าอยากจะเห็นอะไรนะเพ่งเข้าไปจุดจุดนั้นเลย มันจะขยายจุดจุดนั้นเนี่ย มันจะขยายออกเนี้ย เราก็จะเห็นภาพข้างใน ไอ้ตัวนี้ คือแล้วแต่บุคคลนะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคน ครูบาจะเห็นภาพข้างในเลย แต่ก่อนนะพูดถึงแต่ก่อนไม่ใช่ทุกวันนี้แต่ก่อน นั่นแหละผู้ที่อยากจะมีฤทธิ์มีเดชสำหรับอานาปานสตินะ เริ่มแรก มันจะเป็นมโนยิทธิซะก่อน หลังจากที่ชำนาญมากเป็นวสีสามารถกำหนดเข้ากำหนดออกได้ง่าย มันจะเป็นฤทธิ์จริงๆสามารถเดินบนอากาศได้ที่ครูบาเดินจงกรมบนอากาศอ่ะก็ไอ้ตัวนี้ เดินจริงๆนะไม่ใช่ว่าเป็นนิมิตนะ เดินจริงๆอ่ะ เดินคนเดียวจะไม่มีคนรู้หรอก ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นนิมิตนะเดินจงกรมนะ อันนี้ครูบาเผยให้ฟังแค่นั้นเองเดินอยู่บนอากาศเนี่ยเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเนี่ย ดึกๆก็เพราะตัวนี้แหละ เพราะว่าแสงสว่างตัวนี้ เพ่งดูจุดจุดใดจุดหนึ่ง อันนี้แค่แนะไม่ให้ไปทำนะให้เอาไว้เอาไว้เล่นเอาไว้เล่นนะ ผู้ที่อยากจะเล่นนะแต่อาจจะช้าครูบาก็ไม่อยากจะแน่หรอกมันช้า แต่ถ้าเรารู้ว่า มันเป็นอย่างนี้เราข้ามไปก่อนก็ได้ แต่บางท่านอาจจะมีวาสนาทางนี้ มันจะง่าย สำหรับ ปาฏิหาริย์ของอานาปานสติ ปาฏิหาริย์จริงๆของมันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตรงนี้ ไม่ใช่แค่ที่แค่เดชนะปาฏิหาริย์มันจริงๆคือการดับกิเลส ปาฏิหาริย์สูงสุดของอานาปานสตินะ การดับกามราคะ นี่คือสุดยอดของอานาปานสติ สามารถดับกามราคะได้จริงๆ ผู้ใดก็ตามที่เพียรเพ่งอยู่กับลมหายใจเข้าออก ผู้นั้นผู้นั้นพึงหวังได้เลยว่าถึงพระนิพพาน สำหรับอานาปานสตินะ แต่ไม่ใช่ว่าอย่างอื่นมันใช้ไม่ได้นะอย่างอื่นก็ใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นพุทโธธัมโมสังโฆก็ใช้ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้ว แม้แต่ พุทโธธัมโมสังโฆหรืออานาปานสติมันก็จะต้องวางทิ้ง เพื่อที่ว่าเราจะมาอยู่กับจุดผู้รู้อย่างเดียว อานาปานสติก็เป็นแค่เหยื่อล่อพุทโธก็เป็นแค่เหยื่อล่อธัมโมก็สังสังโฆธัมโมสังโฆนี่เป็นเหยื่อล่อทั้งหมด เหยื่อล่อเพื่อที่จะให้จิตมันตั้งอยู่แค่นั้นเอง เราภาวนาจริงๆเราไม่ได้เอาพวกนี้ เราจะเอาแค่สติที่ตั้งเด่นอยู่แต่ว่ามันจะทิ้งพวกนี้ไม่ได้ พอเราออกจากจุดที่มันตั้งเด่นแล้วสิ่งที่เราต้องจับคืออานาปานสติต่อ เราไม่ได้ปล่อยทิ้งไปเลยนะแค่เราจะทิ้งไว้ชั่วขณะที่เราเข้าไปทำที่เรานั่งเข้าไปเราจะทิ้งไว้แค่นั้นเอง สุดท้าย แม้แต่พระเจ้าท่านก็ยังใช้ อานาปานสติอยู่เป็นวิหารธรรมของท่าน ซึ่งพระอรหันต์ทุกท่านจะเป็นอย่างนั้น ส่วนมากพระอรหันต์ท่านไม่ค่อยบริกรรมหรอก เพราะว่าท่านดูมันยากท่านจะอยู่กับลมเป็นวิหารธรรมนะ อยู่กับลมหายใจเข้าออกอยู่กับปัจจุบันนั่นแหละเห็นอะไรก็แล้วแต่มันก็จะผ่านไปผ่านไป ไม่ค่อยพูดง่ายๆว่าไม่ค่อยสนใจนะมันจะอยู่กับลมของมันอย่างนั้นนะ แต่หากรู้อยู่ แต่ก็เหมือนกับไม่รู้นะ รู้อยู่เห็นอยู่ แต่ก็เหมือนกับไม่เห็น มันจะอยู่กับปัจจุบันเป็นหลักยกเว้นว่าจะมีคนมาคุยด้วยอย่างนี้ก็จะไปคุยกับเขา แต่ไม่ไปหมดมันจะไม่ไปหมดนะ มันจะเหลือไว้ครึ่งหนึ่งอยู่ภายในคือตัวผู้รู้จะรู้อยู่ข้างในของมัน ส่วนที่คุยก็คุยไปพูดก็พูดไป พอเสร็จปุ๊บมันจะกลับเข้ามาเหมือนเดิมจับที่ลมหายใจอีกเหมือนเดิม มันเป็นอย่างนั้นของมัน พูดง่ายๆว่าเป็นออโต้ก็ว่าได้นะคือไม่ต้องคือไม่ต้องทำคือมันเป็นเอง เป็นอย่างที่หลวงตาท่านพูดจริงๆนะ ไม่ต้องทำมันเป็นเอง ไม่ต้องบังคับให้มากลับมาดู แต่บางครั้งก็ไม่มีอะไรก็จะดูอยู่งั้นก็นั่งดูลมเข้าลมออกอยู่งั้นนะ ก็ทำอยู่กันทั้งวัน มันก็ไม่รู้ว่ามันสุขหรือมันทุกข์นะไม่ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ สังเกตว่ามันไม่มีพวกนี้นะ มันก็แค่รู้เข้าลมเข้าลมออกรู้ลมเข้าออกแค่นั้นเอง มันไม่มีสุขไม่มีทุกข์หรอกมันแต่ว่าเฉยๆก็ไม่ได้มันเฉยๆได้ไงมันเห็นอยู่ มันถึงบอกว่ามันเหนือทั้งสามอย่างนี้ มันเหนือเฉยๆมันเหนือมันเหนือสุขเหนือทุกข์ จะบอกว่าเฉยๆก็ไม่ได้มันเห็นอยู่มันรู้อยู่นี่ ถ้าเฉยๆมันไม่รู้จักอะไรนี่เฉยๆในที่ว่าอุเบกขาน่ะ ที่ว่านั่งเข้าไปเฉยอยู่นะพวกนั้นมันอุเบกขามันยังเป็น เวทนาตัวหนึ่งอยู่ แต่พระอรหันต์ไม่ใช่นี่ เฉยของท่านนี่เฉยรู้อยู่เห็นอยู่แต่ก็เฉย ไม่สุขไม่ทุกข์ เป็นอย่างนั้นจริงๆ พูดถึงพูดถึงพระอรหันต์นะ อันนี้เราก็ไม่ใช่พระอรหันต์ เราก็พูดพูดเหมือนหลวงตาคืออาจจะฟังจากหลวงตามา เป็นอย่างนั้นจริงๆ เมื่อไรก็ตามที่เราข้ามพวกนี้ไปละเราจะรู้ว่า อ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้อ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้ จะอธิบายจิตพระอรหันต์นี่ จะอธิบายยังไงนะ ไม่รู้ว่าใครจะอธิบายจิตพระอรหันต์ได้ มันไม่มีคนรู้จิตพระอรหันต์หรอกปุถุชนไม่มีทางรู้ได้ มันเป็นอจินไตยมาก จิตพระจิตพระพุทธเจ้าเนี้ยไม่มีทางรู้จิตพระอรหันต์นี่ไม่มีทางรู้ พวกนี้เป็นอจินไตย ท่านจะรู้เฉพาะพวกท่าน รู้เราก็จะรู้เขานะ ท่านจะรู้ท่านแล้วก็จะรู้องค์อื่นว่าเป็นไม่ต่างกัน ถ้าผู้ใดจะถึงอรหันตผลนะ จะไม่ต่างกัน นี่ไง ปาฏิหาริย์ของอานาปานสติ สุดท้ายก็จะมาลงที่จบที่พระอรหันต์